เราไม่เคยมี 42 องศาเซลเซียสต่อกันเลยเนี่ยทั้งอาทิตย์เนี่ยเราก็ไม่เคยเจอ แล้ว prediction ก็คือว่ามันจะนานขึ้น และรุนแรงแบบนี้ขึ้นเรื่อยๆ
ได้เวลาไปกอบกู้โลกกันแล้ว ทุกคนทราบกันดีแน่ ๆ ว่าภารกิจด้านสิ่งแวดล้อม ถือเป็น mission ที่เราต้องแก้สถานการณ์กันอย่างเร่งด่วน แต่ภารกิจนี้คงไม่สำเร็จง่าย ๆ แน่ หากปล่อยให้ใครคนใดคนหนึ่งต้องทำเพียงลำพัง ในวันสิ่งแวดล้อม 5 มิถุนายนนี้ ทาง Siam Discovery จึงได้จับมือกับ World Character อย่าง Go Astro Boy Go หุ่นยนต์ฮีโร่ในดวงใจของคนทุกเพศทุกวัย เกิดแคมเปญสนุกๆ อย่าง EarthDiscovery Go Astro Boy Go Mission to Save the World ชวนทุกคนมาสนุกกับกิจกรรม และกอบกู้โลกไปด้วยกันตลอดเดือนมิถุนายนนี้ที่ Siam Discovery แต่สงสัยไหมว่าทำไมต้องเป็น Go Astro Boy Go ก็เพราะว่า Go Astro Boy Go เป็นคาแรคเตอร์ที่เดินทางมาแล้วทั่วโลก ทำให้เขาได้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงของสภาวะสิ่งแวดล้อมโลกอยู่ตลอดเวลา การมาร่วมแคมเปญในประเทศไทยกับ Siam Discovery จึงเป็นโอกาสดีที่ Go Astro Boy Go จะมาเป็นตัวแทนสื่อสารเรื่องสิ่งแวดล้อมที่ทั้งจริงจังด้วยแล้วก็สนุกด้วย
ปัจจุบันนี้ครับในปี 2022 เนี่ย 2021-22 เนี่ยครับเราพบว่ามีสถิติเพิ่มขึ้นเป็น 890 ถึง 900 ครั้งต่อปี ใน 1 ปีมี 315 วัน นั่นหมายความว่าเราจะเผชิญกับความรุนแรงธรรมชาติเนี่ย 2-3 รอบต่อวันรอบๆโลก อันนี้คือสิ่งที่มันจะเกิดความโกลาหลตลอดเวลานะครับเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วเราจะเห็นว่า 40 ปีที่ผ่านมามันขึ้นมาแบบนี้เนี่ย แล้วคิดดูสิครับว่าในอีก 5 ปีหรือ 10 ปีข้างหน้าเนี่ยมันจะเป็นพันครั้งต่อวัน ซึ่งตอนนี้เราเริ่มประสบแล้ว เราไม่เคยมี 42 องศาเซลเซียสต่อกันเลยเนี่ยทั้งอาทิตย์เนี่ยเราก็ไม่เคยเจอ แล้ว prediction ก็คือว่ามันจะนานขึ้น และรุนแรงแบบนี้ขึ้นเรื่อยๆ
ไฮไลท์บริเวณชั้น G ที่กำลังจัดแสดงนิทรรศการอาร์ตทอยและผลงาน collab ระหว่าง Go Astro Boy Go และศิลปินอาร์ตทอยไทยถึง 10 คนทำให้เราได้เห็นถึงคาแรคเตอร์ต่างๆ ในโหมดเจ้าหนูฮีโร่รองเท้าบูทแดง ไม่ว่าจะเป็นเจ้าแกะกินจุชูชีฟที่ศิลปินลองนึกจินตนาการดูว่า ถ้าคาแรคเตอร์แกะของเขาได้สวมรองเท้าไอพ่นของ Go Astro Boy Go จะไปโผล่ที่ไหนทำภารกิจอะไรได้บ้าง นึกแล้วก็สนุกไปด้วยเลย
ผมคิดว่าในมุมของตัว character ที่อยู่ในปัจจุบันเนี่ย น่าจะเรียกว่าไงดี ผมว่ามันให้ผลดีคล้ายๆ กับการที่เราเอาดาราในปัจจุบันเนี่ยมาพูดเรื่องสิ่งแวดล้อมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าคนเป็นที่รู้จักอะไรอยู่แล้วนะครับคือก็เป็นเหมือนวิธีการสื่อสารอีกรูปแบบหนึ่งที่มันน่าสนใจให้คนกลับมา รู้ว่าตอนนี้มันมีเรื่องที่มันต้อง concern อยู่นะ ถ้าเรา ให้คนเรียนเรื่องสิ่งแวดล้อมผ่านหนังสือเรียนอะไรเงี้ยมันก็จะน่าเบื่อใช่ไหมครับพอเปลี่ยนมาเป็น character หรือมาอยู่ใน medium ผลงานที่คนเขาติดตามสนใจอยู่แล้วเนี่ยเช่นอาร์ตทอยต่างๆอะไรเงี้ยมันก็ทำให้ เขาได้รับรู้เรื่องพวกนี้ไปมากขึ้น
แต่อันเนี้ยบางทีผมว่า มันเป็น เรื่องของคนแบบ อาจจะไม่ใช่เด็กน้อยนะคนที่มาเดินที่ห้างอะไรพวกนี้จะเป็นตั้งแต่วัยรุ่นหรือวัยผู้ใหญ่หรือคนที่มีอายุมันเหมือนได้กลับมานึกถึงทีนึงนะว่าแบบโหสมัยนี้เราก็รู้ว่าโลกมันต่างจาก10 ปี20 ปีที่แล้วมากอ่ะ คือยังไงผมว่ามันก็เหมือนให้คนมาตระหนักอีกนิดนึง มันก็ Astro Boy มันก็ เป็นอีเวนท์ที่แบบเอ้ยอย่างน้อยก็จูงใจให้คนแบบกลับมาคิดถึงเรื่องสิ่งแวดล้อมบ้างเพราะจริงๆเราก็ไม่รู้จะอยู่ได้อีกนานแค่ไหนแบบว่าเมื่อก่อนตอนผมเด็กๆอุณหภูมิทั่วไป25องศาอย่างนี้จนเหมือนเปิดแอร์สมัยนี้แต่สมัยนี้มัน30กว่าองศา
บอกเลยว่าทั้ง 10 ศิลปินไทยทุ่มกันสุดฝีมือ แม้แต่งานสไตล์ Pixel Art ของ BKK Bros ก็ยังไม่ทิ้งการสื่อสารเรื่องสิ่งแวดล้อม เพราะศิลปินเลือกใช้วัสดุจากไม้มาสร้างสรรค์ผลงานแบบละเอียดสุดๆ สายอาร์ตทอยคนไหนอยากจับจองเป็นเจ้าของ จะบอกว่างานนี้ไม่ต้องจุ่ม แต่ก็ไม่ควรรอช้า มาเยือนไทยทั้งทีจะมาแค่นี้ก็คงไม่ได้ Go Astro Boy Go และ Siam Discovery จึงขอดันแคมเปญช่วยส่งต่อภารกิจไปถึงมือทุกคน ด้วยคอลเลกชันพิเศษที่จะเชื่อมความยั่งยืนเข้ากับไลฟ์สไตล์ของนักช็อป ไม่ว่าจะเป็นสายแฟชั่นอย่าง Brand Interface Brand Component หรือ Brand Sustainable Fashion อย่าง Earthology Studio ที่มาพร้อมคอลเลกชันพิเศษ Go Astro Boy Go แต่หากแฟนๆ Go Astro Boy Go คนไหนอยากเติมเต็มหัวใจด้านความยั่งยืน ด้วยการเลือกผลิตภัณฑ์สาย Eco Friendly ecotopia ชั้น 1 Siam Discovery ก็ได้รวมมาให้แบบครบครันมาก ไม่ว่าจะชิ้นใหญ่ ชิ้นเล็ก ที่นี่มีครบทุกหมวด โดยเฉพาะฝั่งแฟชั่นดีไซน์จาก Upcycle Pieces ก็มีมาให้เลือกกันสนุกมากยิ่งขึ้น และที่เราอยากอัปเดตคือ ตอนนี้เขามีโซน Eco Cafe มาเปิดใหม่ด้วย เพิ่งเปิดตัวไปแบบสดๆร้อนๆ จะบอกว่าเมนูเครื่องดื่มว่าน่าสนใจแล้ว เฟอร์นิเจอร์ในโซนนี้ก็ทำมาจากวัสดุ upcycling แทบทั้งนั้นเลย อย่าลืมแวะกันไปนะทุกคน ecotopia แวะกันไปได้ยาวๆ แต่หากอยากเจอ Go Astro Boy Go ด้วยแล้ว แคมเปญ EarthDiscovery Go Astro Boy Go Mission to Save the World จะจัดขึ้นจนถึงวันที่ 30 มิถุนายนนี้เท่านั้น สาย green save พิกัดเรามาด่วน